สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ลูนบินผ่านไปตัวหนึ่ง จะพามาดูว่า ต้นกล้าพริก ทั้งแมงป่องและปีศาจที่ย้ายลงกระถาง เมื่อวานเนี่ย เหี่ยวไหม วันนี้มืด นี่ 7:30แล้วนะคะ ยังมืดอยู่ มืดทั้งวันละค่ะวันนี้ มาดูว่า <laughs> ต้นกล้าพริก จะเหี่ยวหรือว่ายังสดอยู่ ถ้าสดอยู่แสดงว่า พริกที่ย้ายลงกระถางนั้นรอดแน่ๆค่ะ นี่ค่ะ รอด สดอยู่ เป็นพริกแมงป่องกับพริกปีศาจค่ะ สองต้นเลย อยู่ในกระถางเดียวกัน กระถางนี้ก็ สด ยังสดอยู่ค่ะ แล้วไหนดูซิ ตรงที่ขุด เมื่อวานเนี่ย ไม่มีต้นไหนเหี่ยว นี่ก็เหมือนกันค่ะ เมื่อวานนี้ดูในวิดีโอเหมือนกับมีใบเหี่ยวๆอยู่ตรงนี้ เออใช่จริงๆด้วย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้องดูละ แล้วก็ส่วนกระถางนี้ จำไม่ได้อีกแล้ว อุตส่าห์ว่าจะจำให้ได้นะคะ น่าจะเป็น จำไม่ได้แล้ว โห ความจำนี่ จำไม่ได้จริงๆว่า เป็นแมงป่องกับปีศาจหรือว่า แมงป่องอย่างเดียว โอ้ จำไม่ได้เลย มันไม่มีที่วางค่ะ ถ้ามีที่วางเยอะๆ จะลองย้ายลงกระถางเล็กๆ ให้เป็นสิบๆกว่ากระถางเลย แต่ว่ามันไม่มีที่จะวางค่ะ ไม่มีที่จะวางเลย ถ้าหากไปวางตรงที่มืดๆหน่อยก็ เปิดไฟให้ได้ แต่ว่ามันไม่มีที่วางจริงๆ วางของเต็มไปหมด แล้วคิดเมื่อวานเนี่ย คิดว่าจะย้าย หูเสือเนี่ยค่ะ ไปไว้ที่อื่น แล้วก็จะใช้กระถางที่วางกระถางหูเสือนะคะ ย้ายต้นกล้าพริกปีศาจกับพริกแมงป่องลงไปอีกสักสองต้น โห ถ้าโตนั้นต้นใหญ่นะ ต้นเบ้อเริ่มเลยนะคะ ครึ้ม วันนี้ว่าจะเข้าไปแมนฮัตตัน มีแต่ว่าจะเข้าไปจะเข้าไปจนจะถึงวันคริสต์มาสแล้วค่ะ จะไปเก็บบรรยากาศไฟคริสต์มาสที่ถนนต่างๆ ไปทุกปีค่ะ แต่ว่าปีนี้ที่ยังไม่ไปนั้นเนื่องจากว่าโทรศัพท์หน่วยความจำเต็ม ไปทั้งที เดินทั้งที เก็บภาพได้นาทีสองนาทีมันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มจริงๆ ลูนบินมาอีกสิลูน ชอบดูลูน เจอครั้งเดียวที่ลูนสองตัวแย่งปลา อยากเห็นอีก มันเป็นบรรยากาศที่น่าดูจริงๆ ก็เป็นอันว่า พริกไม่เหี่ยว ไม่ใช่มะเขือกระถินนี่นะคะ ต้องคอยเด็ดใบทิ้ง เพราะว่าใบกระถินพอแก่แล้วมันจะหล่นลงเต็มพื้นเลย แล้วจะไม่ให้ตำลึงเลื้อยขึ้นไปบนกระถินเด็ดขาด กระถินนี่นับว่าทน ที่เป็นหนามๆอยู่ในกระถางกระถินเนี่ย เมื่อก่อนปลูกมะกรูด10 กว่าปีเลยนะคะ ให้ตำลึงเลื้อยขึ้นมา ตำลึงเลื้อยมาเนี่ย เลื้อยขึ้นไปบนเพดานเลยค่ะ เลื้อยเหมือนผักปลังเนี่ย ในที่สุด มะกรูดตาย แล้วที่น่าเสียดายอีกอย่างหนึ่งคือ ห่านงอก ห่านงอกนะคะ อุตส่าห์ประคบประหงมมา โอ้โห เกือบ20 ปี นั่นก็เหมือนกันปล่อยให้ตำลึงเลื้อย เลื้อยงามเลยบนห่านงอก ในที่สุดห่านงอกตาย ทุกปีป่านนี้ค่ะ ได้ถ่ายรูปดอกห่านงอกแล้ว ห่านงอกก็ตาย ทูนก็ตาย ตำลึงเนี่ยเคยดูคลิปของน้องของนกกี้ ตอนนั้นนกกี้ ตอนนี้นกกี้ก็ยังอยู่ฟลอริดา นกกี้มีมะเขือพวง แล้วมีตำลึง นี่ตำลึงนะคะ เลื้อยขึ้นไปบนต้นมะเขือพวง มีน้องคนหนึ่งบอกว่านกกี้ต้องตัดตำลึงออกนะ เพราะว่าตำลึงจะทำให้มะเขือพวงตาย อันนี้เชื่อจริงๆค่ะ จะไม่ให้ตำลึงเลื้อยขึ้นมาบนนี้อีก บนกระถิน ส่วนตรงนั้นก็เป็นหูเสือ ดูสิว่าสูงขนาดไหน จนป่านนี้ยังไม่ออกลูกให้เห็น ยังไม่มีดอกให้เห็นเลย มีน้องคนหนึ่งที่ยุโรปค่ะดูวิดีโอนั้นนานแล้วนะตอนนั้นยังไม่ทำช่อง YouTube ด้วยซ้ำ เขาก็ปลูกไว้ในห้อง หูเสือออกดอกเป็นสีม่วงเหมือนดอกลาเวนเดอร์ค่ะสวยสวย เดี๋ยวมีเครื่องบิน ไม่รู้ว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ตำรวจ หรือว่าน่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ค่ะสองเครื่องสองลำเลยนะคะ ส่วนเครื่องบิน ที่บินผ่านน่านน้ำตรงนี้ไม่มีมา2 ปีแล้ว เฮลิคอปเตอร์จริงๆค่ะ อุ้ยดีใจ ดีใจที่พริกไม่แก่อุ้ย <laughs> พริกไม่เหี่ยวถ้าไม่เหี่ยวเนี่ยแสดงว่าเขาต้องรอดค่ะรอดแน่นอน แล้วต้องคอยดูว่าจะโตไหมถ้าโตช้าขึ้นอยู่กับดินเพราะดินนี้ขุดลงไปขุดมาจากสวน เนี่ยเมื่อวานว่าจะดึงต้นโตๆตรงนั้นมันดึงแล้วทำท่าเหมือนต้นจะขาด จะต้องใช้ไม้ค่ะค่อยๆงัดแต่มันยังงัดไม่ได้ ส่วนอันนี้ก็งามแล้วนะนี่ ปลูกง่ายง่ายเนี่ยค่ะ ลืมอีกละลืมอีกละ ลิ้นมังกร ปลูกไว้ฟอกอากาศ รู้สึกว่าลิ้นมังกรเนี่ยไม่ต้องวางตรงที่มีแสงสว่างก็ได้ มีร้านเล็บอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ น่าจะเป็นเจ้าของน่าจะเป็นคนเวียดนาม เขา เอาใบของอันเนี้ยค่ะ ลิ้นมังกรเนี่ยใส่ไว้ในเหยือกแล้วก็เอาก้อนหิน วางตรงข้างล่าง ลิ้นมังกรงามงามงามจริงๆค่ะแต่ว่าเขาวางไว้ที่กระจกขอบกระจก วันนี้คงครึ้มทั้งวัน ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ โอ้ มีเสมหะ มีเสมหะเยอะเสียงมันเลยออกมาแบบเนี้ย นั่นรถตำรวจนะ นะคะ ตำรวจเขาก็จะขับรถวนไปวนมา นอกจากตำรวจ แบบนี้แล้วยังมีตำรวจที่เขาเขียนว่า park นะคะ มีตำรวจที่มาดูแล park ด้วย ตำรวจก็จะจอดรถไว้ จอดอยู่อย่างนั้นแหละค่ะบางทีจอดอยู่เฉยๆนั่นเลี้ยวไปแล้ว ที่ไปฉีดวัคซีนก็ตรงรถตำรวจเลี้ยวนั่นแหละค่ะ ตรงหัวมุมตรงเนี้ย ตรงมุมตึกเลย เนี่ยค่ะตรงสุดมุมตึกตรงสุดขอบนี่เลย ขอบคุณท่านผู้ชม <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีๆขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไว้พบกันใหม่